สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านมีชุดเครื่องประดับสวยๆอีกหนึ่งชุดค่ะ อยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือชุดเครื่องประดับทับทิม ซึ่งชุดเครื่องประดับชุดนี้นะคะ จะมาในดีไซน์ของดอกพิกุลค่ะ ซึ่งดอกพิกุลนี้ถือเป็นดอกไม้ที่มีความหมายที่ดี แล้วก็ยังคงเป็นดีไซน์สุดคลาสสิกมากๆอีกด้วยนะคะ สำหรับชิ้นแรกนะคะที่อยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก แล้วก็ได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยก็คือสร้อยคอค่ะ ซึ่งสร้อยคอถือว่าเป็นพระเอกของเครื่องประดับชุดนี้เลยนะคะ และงานของทางร้านทุกชิ้นเลยนะคะ มั่นใจได้นะคะ ทางร้านเราจะเป็นงานฝีมือค่ะ ผลิตชิ้นต่อชิ้นเลย อย่างสร้อยเส้นนี้นะคะ ทางร้านเราจะเป็นการฝังหนามเตยอย่างดีเลยค่ะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆแน่นอนนะคะ ความยาวก็มีให้เลือกตั้งแต่ 16 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วเลยค่ะ ใส่ความยาวขนาดไหนหากท่านไหนสนใจ แต่ว่าไม่รู้ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทักถามน้องแอดมินได้เลยค่ะ น้องจะมีวิธีสอนในการวัดขนาดสร้อยของแต่ละท่านให้อยู่เลยค่ะ แล้วชิ้นต่อมาที่อยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือ ซึ่งสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ มาในดีไซน์ของดอกพิกุล เข้ากันกับสร้อยคอเมื่อสักครู่มากๆค่ะ ในส่วนของงานตะขอจะเป็นตะขอทอง แข็งแรงทนทานนะคะ เปิดปิดได้ง่ายเลยค่ะ แล้วสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ทุกท่านสามารถใส่ติดตัวสบายๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเราทำออกมาในดีไซน์ของดอกพิกุลดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วสำหรับชิ้นสุดท้ายที่อยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือต่างหูค่ะ ซึ่งต่างหูจะมาในดีไซน์ของดอกพิกุล4ดอกติดกัน เป็นดอกเล็กๆน่ารักน่ารักให้ความอ่อนหวานละมุนมากๆค่ะ ในส่วนของงานด้านหลังที่เป็นตัวล็อกนะคะ จะเป็นตัวล็อกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่ไปจะไม่เจ็บหูแน่นอน เพราะว่าเราเป็นงานฝีมือเลยนะคะ ชิ้นต่อชิ้น แล้วสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าทักเข้ามาได้เลยค่ะ